ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเรามีออก DR มา สาม ตัวนะครับ ตัวแรกคือ JAPAN13 ตัวที่ สอง คือ เอช เค สิบสาม ตัวที่ สาม คือ HKTECH สิบสาม นะครับ แต่ละตัวจะมีธีมการลงทุนไม่เหมือนกันนะครับเอ่อ JAPAN13 เนี่ยเป็นธีมที่ว่า นักลงทุนเชื่อมั่นในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างประมาณโอ้เอาโดดเด่นมากขึ้นมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักลงทุน หลายกลุ่มเนี่ยสนใจ สนใจ JAPAN สิบสาม เพราะว่ามองว่า สามารถไปได้ต่อนะครับ โดยที่ story behind ของ JAPAN สิบสาม ก็คือเรื่องมาตรการต่างๆของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองที่ออกมา เหมือนคล้ายๆกับ เน้นให้บริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่เนี่ย มีแผนงานชัดเจนในการที่ทำให้ ใช้เงิน เงินสดของบริษัทเนี่ย utilize capital มากขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยดัชนี Nikkei สองสองห้าเนี่ยทำ new high ไป สาม รอบนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มในแง่ของมองว่าตลาดญี่ปุ่นยังสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่ม ที่มองว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าจะถึงจุดใกล้bottom แล้วนะครับ อาจจะกลับตัวได้นะครับ เอช เค สิบสาม เนี่ยอ้างอิงกับกับ Tracker Fund นะครับ เป็น อี ที เอฟ ที่อ้างอิงลงทุนตามดัชนีฮั่งเส็งที่ ใหญ่ที่สุดในฮ่องกงนะครับ เอ ยู เอ็ม ประมาณ ห้าแสนล้านนะครับ ส่วน HKTECH สิบสาม เนี่ยก็อ้างอิงกับ อี ที เอฟ ที่ เน้นลงทุนในหุ้น tech ของจีน นะครับที่อ้างอิงกับหุ้นจีนเศรษฐกิจในจีนเลยนะครับมีหุ้นอยู่ สามสิบ ตัว เป็นหุ้นคุ้นชื่อกันนะครับ TENCENT Baidu อะไรพวกนี้ ในแง่ของพื้นฐานญี่ปุ่นเองแล้วเนี่ย valuation เป็นยังไงนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยก็จะเห็นว่า พี อี ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังถือว่า ถูกกว่า อเมริกา นะครับ แล้วก็ อาจจะมีในแง่ของบริษัทจดทะเบียนเองเนี่ยก็มีเขาเรียกว่ามี activity ที่คึกคักนะครับ มีการออกแผนเรื่อง stock repurchase share buyback ขึ้นมา แล้วก็มีแผนงานอะไรเต็มไปหมด ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยมีความน่าสนใจ เพราะว่า อาจจะยังมี growth อยู่ นะครับ อันนี้เป็นธีมของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนของหุ้นจีนเองเนี่ยหุ้นฮั่งเส็งหรือฮั่งเส็งเทคนะครับ เอช เค สิบสาม หรือ HKTECH สิบสาม เนี่ยอยากให้นักนักลงทุนเนี่ย จับตามองนโยบายของรัฐบาลจีน และก็ธนาคารกลางของประเทศจีนเองนะครับว่าจะมีนโยบายออกมาเพิ่มเติมขนาดไหน นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับในมุมของนักลงทุนสถาบัน ขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยก็จับตาตรงนี้อยู่ว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยถึงจุดกลับตัวหรือยังนะครับ ในแง่ของความเชื่อมั่น ในแง่ของ การใช้จ่ายของเศรษฐกิจจีนเนี่ยถึงจุดจะกลับตัวหรือยังนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลจีนที่ออกมา มองว่าออกมาช่วยตอนนี้นะครับ ครับจริงๆเราเชื่อว่าการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยสำสำหรับนักลงทุนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ย เราเชื่อว่า ควรจะเริ่มลงทุน ใน อี ที เอฟ ก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราไปเลือกหุ้นเป็นตัวตัวในต่างประเทศเองเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงในแง่ของข่าวสารที่เข้ามาในหุ้นแต่ละตัวนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆทาง เค จี ไอ เองเนี่ยเราเชื่อว่าเริ่มต้นลงทุนต่างประเทศเนี่ยควรจะเริ่มต้นลงทุนใน อี ที เอฟ ก่อนนะครับเลยเป็นที่มาว่าทำไม DR ทั้งสามตัวของเราเนี่ย อ้างอิงกับ อี ที เอฟ หมดเลยสามตัวครับจริงๆเปรียบเทียบกับหุ้นรายตัวในประเทศไทยเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ นักลงทุนเองเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักหุ้นไทยกันดี การลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยจริงๆเรามองว่าน่าจะเป็นการ select หุ้นรายตัวนะครับเลือกหุ้นที่เราชอบเพราะจริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า ตลาดหุ้นลงมาแรงขนาดนี้ หุ้นพื้นฐานดีๆนี่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยจะเป็นการเลือกหุ้นนะครับเป็น selective แต่การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจริงๆอยากให้เป็นการลงทุนเหมือนภาพรวม เศรษฐกิจประเทศนะครับอันนี้เป็นสอง สองแนวทางที่ต่างกัน